คู่นี้ก็ไม้กระดานต่อสามหนึ่งเลยนะครับ เจอกับหนึ่งบางชันครับไม้กระดานจะเอาอยู่หรือเปล่าครับ
เหลี่ยมนี้ กระดานขอแจ้งเหลี่ยมขานอกก่อนนะครับ กระดานสืบเส้นหลังนะครับ
กระดานเสิร์ฟเส้นหลัง
ไม่หลุดนะครับ ส่วนพี่นกสืบฟรี เส้นสองไม่หลุดนะครับ
เสี่ยนกเสิร์ฟฟรีเส้นสองไม่หลุดนะครับ
กระดานใช้สืบบนนะครับ
พี่อ้วนสนธยามนี่ใช้มือได้นะครับ
ใช้ฟรีบนนะครับ ฝั่งสามคนข้ามฟรี
ข้ามได้ทุกคนนะครับ
พี่อ้วนใช้มือได้นะครับพี่อ้วนใช้มือได้
พี่อ้วนแถมมาอีกครับข้ามมือได้ครับ เอาครับ เหลี่ยมแปลกๆต่อเหลี่ยมกันครับน่าชมหนึ่งคู่นะครับ
เรามาดูเหลี่ยมแปลกๆนะครับเกิดความสามารถเฉพาะตัวนะครับพี่พี่อ้วนอย่า เดี๋ยว
อยู่ในช่วงวอร์มนะครับดูครับ ทางนี้ก็เป็นเหลี่ยมถนัดของเขานะไม้กระดานนะครับ
อามีครับขอตะกร้อหน่อยครับเดี๋ยว ให้เพื่อนเพื่อนวอร์ม วอร์มลูกเดียวก็พอแล้ว ไม้กระดานยิงพื้นหน่อย
คู่นี้ก็คู่สุดท้ายนะครับแอดมินก็ไลฟ์สดพรุ่งนี้ทำงานนะครับ
นี่ เอ่อพี่อ้วนกับกระดานยิงพื้นนะดิมือกับไม้กระดาน
ก็ต้อง ขอตัวนะครับ เหลี่ยมหน้าชมครับเลยอยู่ไลฟ์สดให้ชมนะครับ
เออยิงพื้นกับกระดานอ่ะ พี่อ้วนยิงพื้น ฮะ ได้ได้ได้
ก็
เรื่องมาแจ้งไปจบ
เพื่อนๆหลายคนครับก็อาจจะยังไม่เคยเห็นไม้กระดานนะครับ
เกมสิบสามนะครับเกมสิบสาม
สิบสามแต้มครับ ราคาซ้อมนะครับคู่นี้นะครับ เสี่ยนกนี่เสิร์ฟฟรีนะครับ
ทางพี่นกได้สืบก่อนนะครับ นักกีฬาพร้อมครับ
ไม้กระดานนี่เสิร์ฟเส้นหลังนะครับ
จะมีเหลี่ยมต่อนะครับเป็นไม้กระดานเหมือนกัน เขาไม่มีตาที่สามนะครับผมบอกไว้ก่อน ถือว่าอันตรายเลยทีเดียวนะครับขานอกนะครับผมแนะนำไว้นะครับ
ก็เป็น
สิบสามครับสิบสาม
เสี่ยนก
นักกีฬาพร้อมครับ
เสี่ยนกนี่เสิร์ฟฟรีนะครับ
ศูนย์ ต่อศูนย์
มาครับ ลากเข้าไปครับ ต้องพามาชมครับเหลี่ยมแปลกๆแบบนี้นะครับ สวัสดีเสี่ยบอยอีกครั้งครับผมสวัสดีคุณจันทจรครับ
ศูนย์ต่อศูนย์
อันนี้เสิร์ฟบนนะครับอืม เสิร์ฟออกไปนะครับ
ศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ มาครับ โอ้โหระวังนะครับ
โอ้
โอ้ยตีสวนเลยครับระวังนะครับ
แหลกกันดีนะครับ พี่ว่าผมแนะนำนะพี่
เข้ามาเก็บสุ่มสี่สุ่มห้านี่ครับตาแตกนะครับ
กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ กดลงไปครับเสิร์ฟออกหลังครับ
ต่อ
เอาครับเก็บเสิร์ฟเสี่ยนกครับ
นักกีฬาพร้อม ศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ มาไล่ขวาครับเก็บได้ครับ มา
แต้ม
ครับ ลื่นนิดนึงครับ
ห่างๆเลยนะครับห่างๆเลยนะครับใครรู้ตัวนะครับห่างๆเลยนะครับหนึ่งต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ เสี่ยนกไล่หน้าซ้ายมาครับอยู่ครับอยู่ครับ เอายังเกี่ยวได้เฉยครับพี่อ้วนใช้มือหยอดโอ้โห เอาครับ นี่ครับก็ ลูกเมื่อสักครู่นี่คิดว่าไม่อยากจะตีแรงนะครับกลัวอันตรายนะครับ
กีฬาพร้อม
ต้นพม่านะครับมากลายเป็นติดเกี่ยวหนึ่งบางชันครับ
สองต่อศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ มาอีกครับดูครับ เนี่ยครับถ้าโหดนี่เอาไม่อยู่เลยครับเมื่อกี้นี่ตีแบบว่าถนอมถนอมนะครับ
พี่อ้วนทำไมไม่เอาบอลเดี่ยวพี่
นะครับ ตามสถิตินะครับหนึ่งกับพี่อ้วนนี่เอาชนะมาที่สนามพุทธบูชานะครับ
มาก็ดูพี่อ้วนด้วยนะครับ
แต่ว่าเป็นไม้กระดานนี่เสิร์ฟเสิร์ฟล่างนะครับ
กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อสอง
วันนี้นี่เสิร์ฟกดลงไปครับอ้าวลั่นมาได้นะครับ ข้ามฟรีทุกคนนะครับ วันนี้ไม้กระดานขอเสิร์ฟบนนะครับแล้วก็เพิ่มคนเข้าไปครับ
กีฬาพร้อม
เป็นเสิร์ฟฟรีใส่กันครับ
สองต่อศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ มาครับอยู่ครับ ไปหาหนึ่งครับ ตามอยู่แล้วไม้กระดานครับศูนย์ต่อสองแต้มครับ ดูครับพี่อ้วนสวนสยามครับ
กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อสอง
พิเศษข้ามมือได้ครับพี่อ้วนเปิดหัวครับตายครับอย่างนี้ครับ
แต้ม
เอาครับไม่ต้องเปิดครับหนึ่งบอกครับ อืมพื้นแค่นี้ครับไม่ต้องเปิดครับ โอ้กดไปเต็มหัวเลยครับหนึ่ง
กีฬาพร้อม หนึ่งต่อสอง
ต่อสองครับ กดพลิกเน็ตครับดูครับตีมือครับโอ้โห แม่เร็วจริงๆครับ
ซ้อมซ้อมกันนานไหมครับเหลี่ยมนี้
โอ้โห
ซ้อมกันนานไหมครับ โอ้โห
เอาครับมีประโยชน์นะครับหนึ่งบางชันนี้ไม่ต้องเต็มรอบนะครับ อือหือเอาอาศัยพี่อ้วนไปก่อนครับตอนนี้ครับ
กีฬาพร้อม สอง ต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ มาครับเสิร์ฟไม่กินแล้ว
เป็นส่ง
เอาครับ
นะ ตะกร้อเละหมด
เอากับไม้กระดาษเสิร์ฟบนได้นะครับ
หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองครับ หนึ่งบางชัน ยกขึ้นไปพี่อ้วน เอายังไง
สองต่อสอง
โดนเสาก่อนครับ หลบดีๆนะครับเผื่อไม้กระดานกระเด็นหลุดนะครับ
กีฬาพร้อม กีฬาพร้อม สอง ต่อหนึ่ง
อย่าพิงอย่าพิงมันสั่น
เป็นแต้ม กีฬาพร้อม
สามต่อหนึ่งครับ
สามต่อหนึ่ง
เกมเสิร์ฟเสี่ยนกครับ
นี่ครับเสร็จแล้ว
ซ้ายครับ
ไม้กระดานหนึ่งกระดานสองกระดานสาม
อืม
พอดีเป็นส่ง
ก็ดีครับ
แล้วจะใส่รองเท้ามาทำไมถ้าเสิร์ฟครับ
เสิร์ฟออกครับ
เป็นส่ง
มาดูเกมเสิร์ฟเสี่ยนกครับ
สามต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ
ไม้กระดาน
ไม่ข้ามนะครับ ครับดู ให้ดูวงเสิร์ฟไม้กระดานครับ
ความยาวของไม้กระดานน่าจะอยู่
ต่อสาม
ปรับเข้าไปครับ ออกนะครับ
แล้วก็ทางด้านไม้กระดานเนี่ยทำบล็อก สำหรับเหมาะมือด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม สามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ
สามต่อหนึ่งครับเสี่ยนก ไม่ข้ามนะครับ
เป็นส่ง หนึ่งต่อสาม
เสิร์ฟปั่นมาทุกประเภทครับแต่วันนี้
ไม่ข้ามครับ
มาขอเจอเสิร์ฟไม้กระดาน ต้นหวัด สามต่อหนึ่งครับ
สามต่อหนึ่งครับเสี่ยนก
มาแล้วโอ้
เป็นส่ง
ออกนะครับ เอาครับดูไม้กระดานอีกครั้งครับ
หนึ่งต่อสาม
หนึ่งต่อสาม
ทุบไปครับไม่ข้ามครับ
ไม้กระดานครับ
กีฬาพร้อม สามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ
สามหนึ่งครับเสี่ยนกปั่นครับลูกนี้ดูครับดูทุบแล้ว
เนี่ย หนึ่ง สองครั้งที่สามไม่ต้องถามครับ
เป็นส่ง
ไม่คือไม่ต้องหันมามองคือมันมันไปอยู่แล้ว เรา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 ดูจังหวะ
กีฬาพร้อม
ใกล้เลย
หนึ่งต่อสาม
ยืนไปยืนไป
หนึ่งต่อสามครับ
ยืนไป
หนึ่งบางชั้นครับดูครับใช้งานพี่อ้วนครับ
ตามได้แล้วมือขวานี่นะ
เป็นส่ง
ต้องบอกว่าใครเลยครับจินตนาการเหลี่ยมนี้ขึ้นมา โอ้ใคร
ฝั่งนู้นข้ามฟรีได้ทุกคนนะครับแล้วก็พิเศษตรงที่พี่อ้วนสวนสยามครับใช้มือได้ด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม สามต่อหนึ่ง
หนึ่งบางชั้นก็บอกว่าไม่ต้องเปลืองแรงนะครับ นะครับสามต่อหนึ่งครับดูครับ
ไม้กระดานหนึ่งไม้กระดานไม้กระดานโอ้
ส่ง
แต่จะบอกว่าไม้กระดานหลุดไปนะครับหลุดไปนี่เจ็บหนึ่งต่อสาม
หนึ่งต่อสามครับหยอดเหมือนกันครับ
โอ้ มือขวาไม้กระดาน
เก็บได้แล้วครับเอา
ขออีกขอเลยครับ
แต้ม
เป็นแต้มของไม้กระดานครับ
ต่อสาม
สองต่อสามครับ
นี่หนึ่งบาง
โอ้โหเก็บได้ครับ
เป็นส่ง
เขาซ้อมมันมาแบบนี้จริงๆแต้มอยู่ที่
กีฬาพร้อม
สามต่อสองครับ
เสียนก
มาครับเก็บอยู่
ไม้กระดานหนึ่ง กระดานสองกระดานสามเลย
โอ้โหครับ
เปลี่ยนส่ง
ต้องนับช่วยเขาเลยครับ
ปักปักปักเลยครับไม้กระดานครับ
ครับมีแรงพยายามตีให้
ต้นMyanmar นี่เขาพูดว่าสองต่อสามครับ
มันต่างเข้าไว้นะ
สองต่อสามแต้มครับ
สนามซ้อมหลักอยู่ที่ในพื้นที่ของบ่อนไก่และก็
ออกครับ
ในย่านของพระรามสี่นะครับ ขึ้นชื่อครับไม้กระดานต้นบ่อน
สามต่อสองครับ ไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่ง
แต่ก็ธรรมดาเหมือนกันไม้กระดาน
เก็บเสิร์ฟต้นพม่าครับ
สองต่อสาม
สองต่อสามครับ
สองสามครับ เสียนก
นะครับ
โอ้ มือขวา
อือหือ
อืม
เปลี่ยนส่ง
ครับพี่อ้วนก็ไม่ธรรมดาครับมือครับ
ตอนแรกๆเนี่ยผมนึกว่า
สามต่อสอง
สามต่อสองครับ
สามต่อสองครับยืดเยอะกันนานจริงๆไม้กระดานหนึ่ง
พลิกเน็ตมายังอยู่ครับ
กระดานสองกระดานสามเลย
เปลี่ยนส่ง
คือจังหวะที่สามนี่คือไม่ต้องรับแล้ว
ใช้ความอดทนแล้วครับเหลี่ยมนี้ครับ
มีปัญญาที่จะรับจริงๆสองสามครับ
สองต่อสาม
ต้น
ไม่ข้ามครับ
แต่อย่าลืมนะครับเกมเสิร์ฟของเซียนกเนี่ย ยืดแขนกระดานแทบสามสิบต้นต้น
ยังอยู่ที่สามต่อสองครับ
สามสิบปลายสี่สิบแล้ว
เสียนกโอ้โหอยู่ครับ
โอ
เปลี่ยน้ส่ง
ยนี่ มันใครเขียนบทนี้ขึ้นมา
ต่อสาม
ต้นพม่าเสิร์ฟครับสองต่อสาม
ยุคนี้นะ
ทุบไปหาเสียนกครับแตกแล้วครับ
คุณใช้ไม้กระดานหรือเขา นี่คือตำนานมือ
ต่อสาม
สามเท่ากันครับ พลิกเน็ตโอ้โหอยู่ครับรับลูกเสิร์ฟดีมากครับ
เอาเลยครับ โอ้ย เอาเลยครับขึ้นมาอีกรอบ อืม เฮ้ยเขาจบเขาจบวอลเลย์บอลชายหาดมาเลย
กีฬาพร้อม
แต้มอยู่ที่สามเท่านะครับก็
สามต่อสาม
สามเท่ากัน
โอ้มันไม่มีอะไรที่จะเถื่อนไปกว่านี้อีกแล้วครับ
ปั่นยอดครับ หลงไปแล้วครับยังมาได้ครับ
เกม ไม้กระดานครับ
เปลี่ยนส่ง
อืม คือ ต้นเนี่ยไม่น่าเพราะว่าไม่ไม่ได้ใช้ขาอยู่แล้ว
สามต่อสามครับ เอาครับหนึ่งบางชันยกขึ้นมาเล่นเอง
โอ้ เนี่ยเอ้า เลือกโอ
ได้แต้ม
ออกนะครับ
้หนึ่งบางชันเลือกที่จะเล่นเองครับ
ยกไม่พ้นตัวครับ ไม่ได้ใช้บริการพี่อ้วนสวนสยามครับ ไม้กระดานขึ้นนำครับสี่ต่อสามครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อสาม
ทุกใบโอ้โหออกยาวครับ
เปลี่ยนส่ง
สามต่อสี่ครับ อยู่ครับลูกเสิร์ฟ
เปลี่ยนส่ง
สี่ต่อสามครับต้นพม่าครับเติบหยอดครับ ห่างแล้วครับห่างแล้วครับ หลบก่อนแล้วครับพี่อ้วนครับ ครับ ไปอีกหนึ่งแต้มก็ห้าต่อสามครับ ต้นพม่าเสิร์ฟครับห้าต่อสามถูกไปหาเสียนกครับ ยกดีครับ
เปลี่ยนส่ง
สามต่อห้าครับ โอ้โหครับเสิร์ฟกินได้ลูกหนึ่งครับ ขยับขึ้นมาครับ บุรีรัมย์เดินสายครับสี่ต่อห้าครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาครับแบตหมดครับอือ
กีฬาพร้อม ห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่ครับ เสิร์ฟไปเสี่ยนก หนึ่งไล่ยกครับพี่อ้วนทันไหมมือ
เปลี่ยนส่ง
ยังทันอยู่ครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าครับ หน้าซ้ายครับอยู่ครับต้นพม่า
เปลี่ยนส่ง
โอ้โหเจ็บครับเจ็บ เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อมครับ หกต่อสี่
หกต่อสี่ครับ ทุบไปอีกครับหนึ่งเปิดด้วยเข่าครับ
ได้แต้มนักกีฬาเปลี่ยนข้างครับ
เจ็ดต่อสี่ครับเปลี่ยนฝั่งครับ มาครับบุรีรัมย์มาอยู่ฝั่งนี้ครับเจ็ดต่อสี่ครับ
เจ็ดต่อสี่
มาครับได้เห็นวงเสิร์ฟครับฝั่งโน้นครับ
ได้แต้ม
แตกอีกแล้วครับเสี่ยนกครับ แปดต่อสี่ครับเอาครับสถานการณ์ ตอนนี้ครับบุรีรัมย์ครับรับลูกเสิร์ฟไม่ได้นะครับ
แปดต่อสี่
ไล่เส้นมาออกหลังครับ
เปลี่ยนส่ง
สี่ต่อแปดครับเสี่ยนก รับได้ครับ
เปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟไม่กินเลยครับเสี่ยนกครับนานๆจะได้สักลูกนะครับ
แปดต่อสี่
ทางนู้นทุบมาครับ เอาครับพี่อ้วน มือติดไม้กระดานครับ โอ้โห
ได้แต้ม
ตีไม่บรรยะบรรยังเลยครับ ไปครับเก้าต่อสี่ครับ
กีฬาพร้อม
เอาดูวงเสิร์ฟครับไม้กระดานครับ
เก้าต่อสี่
ไม่ครับติดเน็ตครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม
วงเสิร์ฟเสี่ยนกครับ
สี่ต่อเก้า
สี่ต่อเก้า ปั่นไม่เข้ากรอบครับ เก้าต่อสี่ครับพม่าต้นครับ ทุบมาติดซ้ายครับดูพี่อ้วนดูก็พี่อ้วนห่าง อือหือติดปลายไม้กระดานครับ
ได้แต้ม
ยกห่างนะครับ เหลี่ยมนี้นี่ไม้กระดานนี่เสิร์ฟล่างนี่เคยแพ้มาแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม สิบต่อสี่
สิบต่อสี่ครับ เอาครับติดเนตครับ
เปลี่ยนส่ง สิบสามครับ กีฬาพร้อม สี่ต่อสิบ
สี่ต่อสิบนะครับ ออกอีกครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม
เสิร์ฟไปมุมไหนก็ติดไม้กระดานครับ หยอดครับ
เปลี่ยนส่ง
สี่ต่อสิบครับ ฝานแตงไปครับออกอีกครับ
เปลี่ยนส่ง
หมดมุกเสิร์ฟแล้วเสี่ยนกครับ
กีฬาพร้อม
ไม้กระดานก็ทุบเอาทุบเอาครับ
สิบต่อสี่
โยนขึ้นไปครับ ทุบมาหาเสี่ยนกครับ หนึ่งต้องช่วยครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม
เหลือแต่ลูกเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้ครับ
สี่ต่อสิบ
สี่ต่อสิบครับ นี่ครับ เสิร์ฟไม่ผ่านครับ
เปลี่ยนส่ง
มีหยอดด้วยไม้กระดานครับ ต้นเสิร์ฟมากระชอกไปครับหนึ่ง
ได้แต้ม
ไม่ได้ครับ เป็นอีกหนึ่งแต้มของต้น พม่าครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ
เปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟออกไปครับ เกมสิบสามแต้มนะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อสิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดครับ ปั่นครับ
เปลี่ยนส่ง
เริ่มเสิร์ฟทิ้งเสิร์ฟกว้างแล้วครับเสี่ยนงครับ ดูแล้วสู้ยากครับ
กีฬาพร้อม สิบเอ็ดต่อสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ ออก
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม สี่ต่อสิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดครับเสนก
ฝานไปครับ ดูครับไม่ผ่านครับ
เปลี่ยนส่ง
ตัดซ้าย ได้หมด
เอาครับ หนึ่งบางชันจะเสิร์ฟครับ วอร์มก่อนนะครับ เอาครับ แก้เกมครับ เกมเสิร์ฟครับ อ้าว เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งโน้นครับ
กีฬาพร้อม สิบเอ็ดต่อสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ครับต้น ทุบมาครับเสี่ยนก ดูครับพี่อ้วนสนธยามือห่างครับ ออกไปครับ ชงห่างนะครับ
ได้แต้ม
ขึ้น ขึ้นแท่นแล้วครับ อ๋อเกมสิบสามครับ ก็สิบสองแต้มแล้วครับ
กีฬาพร้อม สิบสองต่อสี่
สิบสองต่อสี่ ติดเน็ตครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
เราพร้อม สี่ต่อสิบสอง
ดูครับ
สี่ต่อสิบสอง
ขออีกเลย
ออกนะครับ จากไหนก็ไหนก็จะแพ้แล้วขอเสิร์ฟคอนเทนต์หน่อยครับ
เราพร้อม สิบสองต่อสี่
พิกเนสครับตะกร้อเกมนะครับเหลี่ยมนี้สู้ไม่ได้นะครับ
เกมตัดสินนักกีฬากับทีมครับ คู่ต่อไปครับผม
ไม้กระดานนี่เสิร์ฟแปรนี่เคยแพ้มาแล้วนะครับ
มีคู่ต่อนะครับ
เหลี่ยมนี้นี่เสิร์ฟฟรีครับบนนะครับเสิร์ฟบนนะครับแต้มขาดเลยครับ เอาละครับตัดคลิปไปก่อนครับ
คู่ต่อไปนะครับ แปดแต้ม